ภูเขาและสายหมอกถึงหมู่เกาะและทะเล แม่ฮ่องสอนถึงเกาะภูเก็ต หนองจองคำกลางเมืองแม่ฮ่องสอน ด้านหน้าคือสถาปัตยกรรมความงามแบบไทยใหญ่ ของวัดจองคำซึ่งเป็นวัดแรกในเมืองแม่ฮ่องสอน และวัดจองกลางอยู่ในพื้นที่เดียวกัน กองมูเสียดฟ้า ขึ้นมาบนวัดพระธาตุดอยกองมู มีเจดีย์สององค์อยู่คู่กัน องค์ใหญ่สร้างขึ้นมาก่อน องค์เล็กสร้างขึ้นทีหลัง วิวเมืองสามหมอกจากบนยอดดอยกองมู จากยามเช้าที่มีสายหมอกพัดผ่าน ผ่านยามสาย คล้อยบ่าย กระทั่งยามเย็นบนดอยกองมู ก่อนตะวันลับแนวเหลี่ยมภูผา สิ้นสุดแสงยามเย็นบนยอดดอยกองมู เดินทางจากภูเขาผ่านสายหมอกไปหมู่เกาะและทะเล กองมูเสียดฟ้า ผืนป่าเขียวขจี เมืองสามหมอก แม่ฮ่องสอน มองไปเห็นดอยหลวงเชียงดาว สายน้ำปิงลัดเลาะผ่านเมืองเชียงใหม่ ห้วยแก้วเส้นทางขึ้นดอยสุเทพ ผ่านมช.มาถึงเชียงใหม่ พักรอเดินทางไปเกาะภูเก็ต อีก1 ชั่วโมงครึ่งก็จะถึงเกาะภูเก็ต ประเดิมด้วยข้าวผัดทะเล บริการบนท้องฟ้า ผ่านหมู่เกาะในอ่าวพังงาทะเลอันดามัน กำลังจะถึงแล้วเกาะภูเก็ต เส้นทางหลักเข้าออกเมืองภูเก็ต เดินทางถึงสนามบินภูเก็ต แล้วมุ่งหน้าไปแหลมพรหมเทพ ไปให้ทันก่อนตะวันชิงพลบ ชมพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพ สุดแดนตะวันตกของประเทศริมทะเลอันดามันที่เกาะภูเก็ต เมื่อตะวันลับฟ้าที่แหลมพรหมเทพ ก็เดินทางเข้าที่พัก ก่อนจะออกไปชมความงามยามค่ำคืนที่เมืองภูเก็ต ผ่านหอนาฬิกาเข้าสู่เขตเมืองเก่าภูเก็ต จุดชมวิวเมืองภูเก็ตยามค่ำคืน บนเขารัง แสงยามราตรีของเมืองภูเก็ต เดินทางจากภูเขามานอนพักอยู่บนเกาะ ตื่นนอนมาสายฝนโปรยปราย เมื่อสายฝนหยุด เราก็ออกไปกราบหลวงพ่อแช่มที่วัดฉลอง ก่อนจะเดินทางขึ้นไปพุทธอุทยานเขานาคเกิด ตำบลกะรน อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต กราบนมัสการพระพุทธรูปประจำเมืองภูเก็ต พระพุทธมิ่งมงคลเอกนาคคีรี หรือพระใหญ่เมืองภูเก็ต เป็นพระพุทธรูปที่ประดับผิวด้วยหินอ่อนหยกขาวสุริยกันจากประเทศเมียนมา เดินถัดไปถึงจุดชมวิวบนยอดเขาหน้าเกิด มองข้ามเขาไปจะมองเห็นปลายแหลมพรหมเทพ หาดกะตะและหาดกะรน อ่าวฉลองและเกาะโหลน อ่าวมะขาม เมื่อชมวิวเกาะภูเก็ตบนยอดเขาหน้าเกิดแล้ว ก็ได้เวลาเดินทางกันต่อไป ตามสไตล์ Kob GoodJourney จุดหมายต่อไปเที่ยวไหนดี ติดตามกับ Kob GoodJourney นะครับ